สวัสดีวัยรุ่นพุทโธทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนแก้ไฟล์นะครับ ที่เป็นกันนะครับตัว Missing DLC ไฟล์นะครับผม อารมณ์แบบนี้เลย นี่นะครับ ใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ยืม Steam เพื่อนมาหรือว่า ยืมตัวเกมเพื่อนมานะครับ แล้วรหัสไม่ได้อยู่ที่เรานะครับ เปิด ticket มานะครับผมเดี๋ยวผมส่งไฟล์นี้ให้นะครับ มันมีขนาดประมาณ 56 จิกนะครับ เป็นไฟล์ตัวอัปเดต DLC นะครับผม พอโหลดมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ไงวะ นี่ตัวอัปเดตนะครับผม วิธีทำก็คือเข้าไปที่ไฟล์โฟลเดอร์ของGTA V ของเรานะครับผม นี่ครับคลิกขวาคุณสมบัติ แล้วก็ไปที่ ไฟล์ติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็เปิดค้นหา ปุ๊บ จะขึ้นหน้านี้มานะครับผม พอขึ้นหน้านี้มาเสร็จปุ๊บ เราเอาไฟล์ที่โหลดมานะครับผม ตัวอัปเดตเนี่ย ลากลงที่ว่างๆนะครับผม ที่มันไม่ติดโฟลเดอร์พวกนี้นะ ลากลงไปเลย ปึ๊บ มันก็จะทำการโหลดอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะถามว่าพอเราโหลดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะถามว่าให้เซฟทับไหมนะครับ ทับไปเลยนะครับผม พอทับเสร็จแล้วก็สามารถเข้าประเทศเลย อ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้ เราก็กดเซฟทับไปเลยนะครับผม replace ไปเลยนะ อันนี้ของผมทำไปแล้วนะครับผม ของผมเป็นตัวของตัวเกมนะครับ ซึ่งอันนี้ทำมาเพื่อแก้ปัญหานะครับ DLC mid file นะครับผมแบบนี้ก็คือเราไม่ได้ อัปโหลด ตัวล่าสุดนะครับของเกม GTA นะครับผม มันเลยหาไฟล์ไม่เจอนะครับผม สำหรับใครที่มีปัญหาก็ ticket มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ